สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ้านนาก็จะมาสูบสาอีกแล้วครับ สูบสาสูบปลา นี่ครับ ก็เป็นใส่เครื่องหกแรงเคิ่ง เครื่องหกแรงเคิ่งครับ ไดครับ ไดสองแรง ใส่ไฟฟ้าครับ ต่อมาจากเถียงนาพุ้นครับ ไดนี่เพิ่นก็แฮงอยู่ ซอยกันครับ มื้ออื่นเช้าว่าจะเก็บ คาดว่าจะบกครับ น้ำก็อยู่ที่ 2 เมตรกว่า นี่ อันนี้สูบไปแล้ว เดี๋ยวเบิ่งเวลาก่อนครับ สูบไปแล้ว 2 ชั่วโมง น้ำลง 10 เซนครับ ตั้งแต่เครื่องหกแรงเคิ่งนี่ครับ เครื่องหกแรงเคิ่งนี่สูบไป 2 ชั่วโมง น้ำลงไปแล้ว 10 เซน ก็เลยเอาได นี่ ไดอีมาสูบซอยครับ ปลานี่จะมีปลาดุกครับ ปลาดุกอีเอ็นน้อย อันนี้ก็จะมีปลาค่อ ก็จะมีจักกิโลบ่ฮู้ครับ อันแน่ๆก็มีปลาดุกอยู่ สูบบกลงก็สิจับเอาได้บ่บุ ตมแฮงหลายครับ ปลาดุกแฮงจับยาก นี่ สิสูบหลักๆก็เลยการ บ่แม่นว่าเพื่อจะอยากเก็บปลาหรอกครับพี่น้อง สูบใส่หญ้าครับ สูบใส่แปลงหญ้าใน นี่ แต่กี้ไดอีเพิ่นก็ต่อใส่ท่อนี่เนาะครับ ต่อใส่ท่อนี่ ใส่สปริงเกอร์ พอควายมาเฮ็ดสปริงเกอร์หักเบิดก็เลยมาสูบปล่อยเลยครับ สูบสองเครื่องให้ฟ้าวเต็มฟ้าวท่วมนะครับ เพราะว่าดินทรายเพิ่นแห้งแล้งแฮง แห้งแล้งแฮงมันก็จะซึมลงก่อน คันสูบช้ามันก็สิซึมลง ย้านเพิ่นบ่ทั่วกันครับ นี่ เที่ยวก่อนผมสูบแล้ว สูบเบิดน้ำมัน 500 ก็ได้น้ำหงตั้งแต่หม่องเขียวๆนี่ครับ อันนี้ก็มาสูบอีกสองท่อครับ ตัวนี้เป็นท่อได ไดสองแรง ก็ออกแฮงของเพิ่นอยู่ครับ ตัวนั้นเป็นเครื่องหกแรงเคิ่ง บ่ได้เร่งสุดนะครับ ใส่แปลงหญ้า เพราะจะเร่งให้หญ้าได้ตัดหลังสงกรานต์นี่ครับ อันนี้ก็เกือบเดือนแล้วเด้นี่พี่น้อง มันก็เขียวส่ำนี่ ผมยายขี้ไก่เข้าไปแล้ว ปล่อยควายกินเพิ่นก็ตายแน่บ่ตายแน่ครับ ห่างๆ พอเกิดขึ้นมาก็ห่างๆ อยู่ครับ น้ำก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับ แถวนี้น้ำบ่ทันฮอด ผมสูบไป 2 ชั่วโมงนี่น้ำขึ้นมาฮอดส่ำเก่าแล้วครับ เพราะว่าดินเพิ่นก็หม่องหญ้าเขียวๆ นี่ก็ยังซุ่มแน่อยู่ พอมาฮอดหม่องนี่ หม่องดินแห้งๆ แห้งๆ นี่ ผมเบิ่งหญ้าในผม แห้งตายเบิดพี่น้องเอ้ย หญ้าจนกรอบ พอเพิ่นไถนา ไถนาโหดเตรียมจะหว่านข้าวนี่ก็บ่มีหม่องล่ามควายล่ามงัว ก็ต้องสูบน้ำใส่แปลงหญ้าครับ นี่ สูบใส่ 2 ชั่วโมงน้ำเพิ่นไหลมาฮอดแถวนี้ หม่องเขียวๆ นี่แล้ว พอมื้อแลงนี่จะสูบเบิดคืนจนน้ำบกเลยครับ ให้เต็มขึ้นมาแถวนี้เลย หม่องขาวๆ นั่นผมหว่านหญ้าจิมมี่ครับ หว่านหญ้าจิมมี่จะสูบน้ำใส่ให้เกิด เบิ่งติล่ะ แปลงหญ้าในผมแห้งแล้งส่ำใดพี่น้องเอ้ย นี่ผมเอาควายมาเข้าฮ่ม ควายมาเข้าฮ่มกกม่วง เป็นคอกเลย ขี้เต็ม นี่ แปลงหญ้าในผม ผมหว่านฝุ่นขี้ไก่แล้วเด้อครับพี่น้อง หว่านฝุ่นขี้ไก่ พี่น้องว่ามันจะขึ้นบ่นี่ ตายเบิดล่ะ ตายแห้ง บ่แม่นตายขี้ไก่เด้ มีหม่องขี้ไก่แท้ๆ นี่บ่ตายครับ ก็ยังเหลือเบี้ยเหลือหยังอยู่ คาดว่าจะขึ้นอยู่ครับ มีตออยู่ พุ้น แปนเอิดเติด น้ำสิขึ้นมาฮอดนี่บ่ บ่ฮู้ หม่องนี้ไถปั่นใหม่ ไถปั่นใหม่ หว่านหญ้าจิมมี่ แห้งผงแห้งพี่น้อง ผงเป็นเถ้าเลย จักน้ำสิมาฮอดหรือบ่ครับ คันน้ำมาฮอดนี่ก็สิบ่ไปบ่มาแล้วนี่ ซึมอยู่นี่แล้ว นี่ครับ ฝากติดตามคลิปหน้าครับ ว่าจะมีปลาบ่ครับ สูบสา แต่ว่าแน่ๆ นี่คือสูบน้ำใส่หญ้าครับ สูบน้ำใส่หญ้า นี่ เอา คลิปนี้ก็ฝากติดตามครับผม คลิปหน้าจะมาเก็บปลา มาถ่ายปลาให้พี่น้องเบิ่งว่าสิได้หลายบ่ มีปลาดุกอีเอ็นหลายบ่ แล้วก็สิจับได้บ่ครับ คลิปนี้มาพามาเบิ่งแปลงหญ้านี่ อีกเดือนหนึ่งนี่สิเขียวบ่นี่ครับ พอตัดบ่ครับผม ฝากติดตามครับผม สวัสดีครับ